بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับวันนี้ก็มา ดูนะครับการ พื้นที่ข้าวที่หว่านนะครับ ก็โดย ภาพรวมแล้วนะครับประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ขึ้นนะครับขึ้นพื้นที่สีเขียวเลยครับ แล้วก็ ไอ้ส่วนที่ไม่ขึ้นเนี่ยนะครับก็จะแซมนะครับเอาพื้นที่ที่ขึ้นจำนวนเยอะๆนะครับ แล้วก็ไปแซมแล้วก็คิดว่าน่าจะ ทั่ว สามารถที่จะทำให้การขึ้นของข้าวนะครับทั่วถึงได้อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็ดูอาครับอินชาอัลลอฮ์ให้ โครงการนี้สำเร็จนะครับจะได้เป็นการเรียนรู้นะครับ ทั้งที่ตั้งใจไว้ก็คือ เรียนทำข้าวสองครั้งก็คือเทอมที่หนึ่งนะครับเทอมที่สองสำหรับนักเรียนนะครับเพื่อเรียนรู้นะครับเป็น ในรายวิชาการงานนะครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์